Three, two, one. ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับกิจกรรมเวทีคนเก่งสู่ตลาดแรงงานสร้างอาชีพค่ะ
ค่ะก็ต้องเรียนว่าสอดรับกับนโยบายของท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ต้องการที่จะให้สร้างพลังคนวัยทำงานเพื่อที่จะไปตอบโจทย์เรื่องของวิกฤตเรื่องโครงสร้างประชากรวันนี้เนี่ยเรามีวัยทำงาน ลดน้อยลงนะคะแล้วก็ในวัยทำงานนี้เนี่ยก็จะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับเรื่องของปัญหาวิกฤตประชากรด้วยดังนั้นในวันนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นส่วนที่เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพให้กับ กลุ่มเป้าหมายเป็นทั้งสตรีเป็นทั้งสตรีสูงวัยแล้วก็เป็นทั้งกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย เข้ามารับการอบรมในศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว 12 แห่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็เป็นการคัดเอาสุดยอดฝีมือค่ะมาประกวดกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้สุดยอดฝีมือในเรื่องต่างๆซึ่งก็จะประกอบด้วยเรื่องของการตัดผมเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้าเรื่องบริการนวดเรื่องของเบเกอรี่แล้วก็เรื่องของบาริสต้ากาแฟ วันนี้ก็เรามีสุดยอดจาก5 สาขาแล้วก็มาจากทั่วทุกภูมิภาค นอกจากเรื่องของการนำเสนอเรื่องผลงานที่เป็นสุดยอดของเวทีคนเก่งแล้วนะคะยังมีเรื่องของการนำเสนอนิทรรศการซึ่งเป็นงานเชิงวิชาการเป็นนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในวิกฤตเรื่องของวัยทำงานว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อม เด็กเยาวชนแล้วก็วัยทำงานยังไงเพื่อที่จะให้มีพลังทางเศรษฐกิจนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสุดยอดฝีมือเช่นกันเป็นสถานประกอบการต่างๆที่มีผลผลิต ที่โดดเด่นนะคะวันนี้ต้องบอกว่าทางกระทรวงพม.เนี่ยตั้งใจนะคะคัดเลือก ยอดฝีมือด้านต่างๆเช่นเรื่องอาหารเรื่องงานหัตถกรรมนะคะเรื่องของงานบริการต่างๆมาแสดงแล้วก็มาจำหน่ายให้พวกเราเนี่ยได้เลือกซื้อกันอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนิทรรศการแล้วนอกจากการนำเอาสถานประกอบการต่างๆมาจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยตรงนะคะจากมือผู้ประกอบการถึงผู้ซื้อแล้วเนี่ยค่ะก็ยังจะมีเรื่องของการสาธิตกิจกรรมนะคะให้พวกเราเนี่ยที่สนใจในการที่จะฝึกอาชีพหรือว่าอยากลองดูซิว่าผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยออกมายังไงก็จะได้ สามารถที่จะมาร่วม สาธิตนะคะร่วม ใช้มือตัวเองเนี่ยค่ะในการที่จะฝึก งานแล้วก็ท่านอาจจะยกระดับเป็นอาชีพต่อไปค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของทักษะการประกอบอาชีพนะคะ ทั้งเรื่องของทักษะการออมเงินทักษะชีวิตต่างๆ ก็จะเป็นเวทีที่เปิดตลอด 3 วันนี้ค่ะ ค่ะก็งานเริ่มแล้ววันนี้นะคะ 30 ตุลาคมนะคะ แล้วก็จะมีไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ ที่ศูนย์ราชการอาคารบีนะคะ มาง่ายนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยได้ใช้เวลา มาที่นี่แล้วก็มีทั้งอาหารนะคะ มีทั้งขนม มีทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ อยากให้พวกเรามาไม่อยากให้พลาดโอกาสนะคะ